กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ท่อมีสามดาวได้เดินทางมาหานาหนุ่ยเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ติดตามนาหนุ่ยหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมนาหนุ่ยเพิ่นไปจำศีลอยู่วัดเนาะค่ะเนาะเพิ่งออกมานาหนุ่ยฝันดีค่ะท่านผู้ชม ไปจำศีลฝันเห็นผีผู้เฒ่า เพิ่นมาหานาหนุ่ยมากกับพอ อยากให้รวยค่ะท่านผู้ชมมาบอกเลขสามตัวกับสองตัวจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับนาหนุ่ยพร้อมๆกันค่ะ แต่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งใหายท่อมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าหน่วยครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
น้าหน่วยสวัสดีค่ะ
ครับเอฟ ซี ครับผม
มาติดตามน้าหน่วยเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาบ่ได้ติดตามเพิ่นบ่ฝันครับ เอฟ ซี มาอยู่แต่บ่ฝันครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบงวดวันที่หนึ่งครับขอโทษขอไปวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับฝันดีที่บ่ครับน้าหน่วย
ก็ฝันฝันดีอยู่ครับผม
ฝันแนวไหนครับ
ก็ ก็ไปเวียนเทียนที่วัดนะครับผม ไปเวียนเทียนที่วัดออกพรรษาพอดี
ครับ
ไปจำศีลไปจำศีลอยู่ที่วัดนะครับ
ครับ
ก็เลยตกเย็นมาอ่อนแรงก็เลยนอนเผลอหลับไปครับ
ครับ
เผลอหลับไปก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ
ครับ
ก็ฝันเห็นผู้เฒ่าครับผม คนผู้เฒ่านะ
ครับ ครับ
ผู้เฒ่าเดินเดินเดินมาสงสัยเป็นเจ้าที่เจ้าทางอะไรพวกเนี้ยครับ
เดินอยู่ที่ไหนครับน้าหน่วย
เดินเดินอยู่ที่วัดเนี่ยครับ
เอ้า
ไปจำศีลอยู่ที่วัดนะครับ
ผมไปจำศีลที่วัด
ครับไปจำศีลอยู่ที่วัด ก็เดินออกมาเดินออกมาจากวัดเลยนะครับ เดินออกมาจากวัดเลยเนี่ย
ครับ ครับ
มามาพร้อมกับพ่อกับสองสองคน
ครับ
มาพร้อมกับพ่อสองคนก็เดินเดินเดินมา เดินมาหาครับผม
ครับ
เดินมาหา ก็จะมาบอกเลขให้ครับผม
อืม
มาถึงก็มาบอกจะมาบอกเลขเลขให้
ใครใครครับบอกเลขครับ
อ๋อคุณผู้เฒ่านะครับ คุณคุณแก่นะครับ
ครับ
ที่เดินเห็นมานะครับ
ครับ
เดินออกมามาที่มากับพ่อเลยครับ
รู้ รู้จักกันไหมครับ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ไม่รู้จัก
อืม
ก็เดินเดินมาสองคนครับ
ครับ
เดินมากับพ่อ
ฝันอยู่ที่วัด
ฝันอยู่ที่วัดครับ
อืม
ฝันอยู่ที่วัด
ไปจำศีลแล้วก็นอนที่วัดเลย
ใช่ครับ
โอ้ครับผม
จำศีลออกพรรษาครับ
ครับ
จำศีลออกพรรษา ไปไหว้พระสวดมนต์นะครับ
ครับผม
เผลอหลับไป
ครับ
เผลอหลับไปก็สี่ทุ่มห้าทุ่มพอดี
ครับ
ฝันนะครับ
อืม
ฝันเห็นผีผู้เฒ่ามาบอกเลขให้ครับผม
ครับผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับผม
ผู้ชาย
ครับ
พ่อก็เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วมาสองคนกับพ่อครับ
ครับผม สงสัยจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่วัดเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
ครับผมถึงว่าอยู่มาตามไม่เจอครับ เอฟ ซี เนาะมาตามนาหน่อยงวดว่าหันบ่เห็นครับเป็นผู้ที่มีเส้นครับไปจำศีลเอาเพิ่นบอกตัวไหนครับ
อ๋อก็สามตัวก็ ห้าสองศูนย์ครับผม
ห้าสองศูนย์
ครับสามตัว
สามตัวเลย
ครับ
ครับ
สองตัวก็สี่เก้าครับผม
สี่เก้า
ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็แทง จะแทงอายุพ่อด้วยครับผม
อายุพ่อ
ครับผม
อายุพ่อกี่ปีครับตอนนี้
หกสิบสามครับผม
อายุหกสิบสามปี
ครับผม
ครับนี่แหละครับ เอฟ ซี ไปทำบุญอยู่ที่วัดเนาะ อ่ะเสียงไก่นี่ก็กันดีว่าถึกแล้วว่าซั่น
<laughs>
<laughs> ถึกแล้วซื้อเอาโลดบ่ครับน้าหน่อย
ครับ
มั่นใจไหมครับน้าหน่อย
ก็ ก็มั่นใจอยู่ครับมั่นใจอยู่วันนี้
ครับ
มีใครก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยทุ่มเลย
ครับ
เอ้
ใส่ไปเลย
ยครับสุดยอดเลยครับ เอฟ ซี เนาะ นานไก่มันอยากเว้าบอกเลขได้ครับ สี่เก้าวันว่าซั่นเนาะครับ
สี่เก้าสี่เก้าครับ สี่เก้าครับสี่
นั่น สี่เก้ากับห้าสองศูนย์เนาะ
ครับผม
ครับผมเป็นยังไงครับความเคลื่อนไหวของผีตานี่
ก็ยังยัง ไม่ยังไม่ฝันครับผม
ยังไม่ฝันเลย
ครับยังไม่ฝัน
โอ
เอาไว้ใกล้ๆบางทีไม่แน่อาจจะมาขออยู่ครับ
้ ครับ
ขอเลข
ก็จะฝากกล้วยตานีเนาะ
ครับ
ฝากกล้วยตานีนี่ก็เฮี้ยนครับ เอฟ ซี บอกเลขถึงมาหลายงวดแล้วเนาะครับเนาะ เป็นไงอีกครับนั่งสมาธิไหมครับอยู่ที่วัด
ก็ไปนั่งอยู่ครับนั่งออกพรรษานะครับ
นั่งสมาธิอยู่เนาะเห็นเลขไหมครับ
ครับนั่ง ไม่ไม่เห็นครับ
เห็นอะไรสักอย่างไหมนั่งสมาธิ
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่เห็นอะไรเลยนั่งสมาธิเฉยๆครับ
ว้าย มีแต่ความมืด
นั่ง ครับผมนั่งสวดมนต์นั่งอะไรไปนะครับ
ครับ
ก็เห็นแต่ผู้เฒ่าเลยครับมาบอกเลข
ผู้เท่านี้ฝันเนาะ
ครับ
ครับผมเอาเอฟ
เห็นแต่ผู้เฒ่า
ซี เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอกับน้าหน่อยครับฝันจังไดอีกบ่ครับน้าหน่อย
ไม่ฝันครับ
ไม่ฝันเลย
ไม่ฝันครับผม
อ่ะบ่มีก็เอาซ้ำนี่เนาะครับเนาะขอบคุณครับน้าหน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ขอบคุณ
น้าหนุ่ย
ับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิจดตัวเลข
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมสี่เก้าห้าสองศูนย์อายุพอกับอายุหกสิบสามปีค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะเนาะเลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่ค่ะสี่เก้าสี่หก หกสามเก้าสามค่ะท่านผู้ชม ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าหนุ่ยประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดค่ะ เดี๋ยวท่อมีสามดาวกับสิพาท่านผู้ชม ไปรับชมของดีค่ะ มีของดีมาฝากค่ะ ไปรับชมกระเบาแอมลอทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน
เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ